Out of Order คือ มันมองถึง อะไรที่มันใช้ไม่ได้ จริงๆก็ตอบโจทย์มากๆเลยตรงที่ว่าคือวัสดุที่มันพังจากของคนอื่นอ่ะ มัน out of order ของคนอื่นอ่ะ มันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ทีนี้ผมผมคิดว่าผมผมใช้ได้ โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยจะเรียกโปรเจกต์นี้ว่าโปรเจกต์แคลเซียม งานของผมมันก็ไม่ได้ไปในทางของรีไซเคิล มันน่าจะเป็น reuse มากกว่า อุ่นก็ยังเชื่ออยู่ว่าการ การ reuse อ่ะ มันมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ความเป็นมนุษย์ที่สุด จริงๆแล้วเป็นคนที่สนใจประเด็นก่อน ก่อนที่จะสนใจตัววัสดุ ตอนนั้นสนใจข่าวอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งมันเกิดข่าวนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกับ วิกฤตการณ์ตอน น้ำท่วม ปีห้าสี่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าบ้านบ้านบ้านเรือนก็จะเสียหายค่อนข้างเยอะ แล้วเขาเริ่มมีการรณรงค์ในการที่จะใช้ตัววัสดุทดแทนก็คือการผลิตลอนหลังคา ด้วยกล่องนม แต่ทีนี้เนี่ย ไอกระบวนการการผลิตของมันเนี่ยมันทำให้ผมเกิดข้อกังขาในในตัวผมด้วยว่าเอ๊ะไอกระบวนการผลิตเนี่ย มันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมันจะไปทดแทนหรือว่ามันจะไปช่วยให้มันเกิดผลดีได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยการผลิตครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้หลังคาลอนหนึ่งลอนเนี่ย ใช้กล่องนมประมาณ สองพัน ชิ้น ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะผมก็เลยทดลองใช้จำนวนกล่องนมที่น้อยกว่านั้นครึ่งหนึ่ง ต่อประกอบ กันแบบวิธีง่ายๆคือใช้ ด้ายกับเชือกไนล่อน ลองเย็บ เย็บเนาธรรมดาเนี่ยดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ผมสามารถใช้กล่องนม หนึ่งพัน กล่องเย็บเป็นผืนผ้าเนี่ยได้ประมาณ แปดคูณห้าเมตร ซึ่งมันมันมันเพียงพอที่จะทำเพิงพักชั่วคราวได้แล้วก็ใช้งานได้เลยอ่ะตัวพื้นที่ ที่จะต้องใช้ในการติดตั้งงานชุดนี้เนี่ย ผมเลือกใช้พื้นที่ที่เป็น ไม้โครงสร้าง ชั่วคราวที่ไว้สำหรับค้ำต้นไม้ที่เขาล้อมมาล้อมมาปลูกนะ ผมก็เลยเริ่มคิดถึงเรื่องโครงสร้าง โครงสร้างที่มันจะต้องถูกคิดขึ้นใหม่ เพื่อให้โครงสร้างที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากกว่านั้น ตัวตัวกล่องนมเนี่ยคือ มันก็มี วิธีที่จะเขาเรียกที่ได้มาของมันเนี่ย ก็หลากหลายแต่แต่ว่าโอเคทั้งการที่ บริโภคเองหรือแม้กระทั่งการเก็บ จากกองขยะ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ ผมสนใจเนี่ยกระบวนการของการแบ่งปัน ก็คือว่าผมจะ ไปที่ศูนย์สงเคราะห์เด็ก แล้วหรือหรือหรือผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็จะ ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งที่ที่ที่แบ่งไว้สำหรับการทำโปรเจกต์เนี้ย ซื้อนมไปแบ่งปัน พวกเขาแล้ว เกิดกิจกรรมร่วมกันเช่นการพูดถึงเรื่องของ ตัววัสดุของมันที่เกิดประโยชน์ยังไงได้บ้าง อยากได้อะไรจาก จากผู้ชมที่ไปดูงานที่changchuiจริงๆแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย เขาคิดต่อจากงานเราได้ ง่ายที่สุดคือมีมีมีประสบการณ์ร่วมกับวัสดุมีประสบการณ์ร่วมกับฟังก์ชัน รับรู้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ สังคมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มันสามารถ เอามา support ชีวิตเขาได้มากกว่านั้นหรือมองเอ่อตัวชิ้นงานมอง ฟังก์ชันของมันเนี่ย ได้หลากหลายและแตกต่างกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของเทรนที่เขาจะต้องมาเสพ แต่มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงๆ